ทำ quest ต่อทำ quest ต่อ เคลียร์ quest รองก่อน เราไปเมืองหมามา เมืองแรกเนี่ยเรายังไม่ได้เคลียร์ quest เลย quest ต่อ จุจุจุตรงนี้เฮ้เข้ามา แอบอยู่ตรงพุ่มไม้นี่ เจ้าช่วยเอาเสบียงที่ถูกขโมยไปกลับมาให้หน่อยได้ไหม เพื่อสิ่งที่ดีกว่า เสบียงยังคงหายไปบ่อยๆ ดังนั้นข้าเลยซ่อนไว้ในพุ่มไม้นี้ เพื่อประเมินสถานการณ์ก่อน ปรากฏว่าทหารของกองทัพได้ขโมยเสบียงไปเพื่อ ตัวพวกเขาเอง เฮ้ย มีสองเส้นทางที่พวกเขามักจะใช้ สองทางนั้นเหรอ พวกเขาพึงทิ้งร่องรอย เลือกทางที่ถูกต้องและนำเสบียงกลับมา เพื่อสิ่งที่ดีกว่า เลือกเส้นทางที่ถูกต้อง ขอดูแมปหน่อย ทหารสองคนนี้อยู่นี่ โอเค ไปซ้าย มา ไปทางซ้ายโอ้ครับ โอ้ทำนี้ก็ยังไม่ได้เข้าอ่ะเนี่ย เดี๋ยวกลับมา เหมียวเคแบ่งเสบียงละกันเราจะได้เอาบางส่วนคืน โอ้เหมียว เราโดนโจมตีล็อกกี้ ช่วยด้วย โอ้โห สบาย <laughs> มิว ข้าว่าพวกเขาไปแล้วแหละ อะไร ยอมเหรอ นี่คือ โอ้ นายข้า พวกเขายังอยู่ รับนี่ไป อย่าจับเราโกย ไหนมีอะไร คุณหยิบลังเสบียงขึ้นมา <laughs> ได้เสบียงคืนมาแล้ว ส่ง quest คิดว่าไม่ใช่ quest เดียวแน่ๆ ต้อง quest ต่อเนื่องแน่ๆ เราเอาเสบียงมาคืนแล้ว ขอบคุณสำหรับเสบียง ข้าจะจัดสรรมันใหม่อีกครั้ง อ่ะ นี่รับไปสิ หมวกจอมเวทขาว เราทำงานเป็นทีมได้ดีจริงๆมาหาข้าอีกครั้งล่ะ น่ะว่าแล้ว ภารกิจสำเร็จ แต่อ่ะรอบ เฮ้ นี่ข้าเองมีคนทรยศอยู่ในแมวนี้แมวนี้ เจ้าต้องช่วยข้าเผชิญหน้ากับมันนะ ฉกจากพวกมีเงิน มีแมวทรยศพวกนั้นให้ทองของเราแก่ทหารหลวงเย้ พวกเขานัดพบกันที่ถ้ำกล้วยกล้วย ไปให้บทเรียนพวกเขาทีแง่ ฉกจากพวกมีเงิน ป่า ถ้ำนั้นที่เราว่าจะแวะไปนี่นา พอดีเลย ปังเข้าไป <laughs> พอดีเลย ไหนๆก็ให้เข้าแล้ว เราก็ ต้องขนออกมาให้หมด นี่คือเสบียงข้าหวังว่าจะเพียงพอสำหรับตอนนี้ อะไร มีตัวมาวิ่ง อ๋อไปตรงนั้นสินะ ข้ามาแล้วตามหาข้าไม่ใช่ใครอื่นข้า ได้ รอแป๊บหนึ่ง ปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้หลบ ไม่ยาก สปีด กลางโลกก่อน <laughs> ปังเข้าไป นี่แน่นี่แน่ เก็บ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  มีช่องลับ อะไรไหม ก่อนไปเดี๋ยวขอแวะทางนี้สักนิดนึง ปึ๊บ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 ตะลุตะลุ โอ้โลโล โอ้โอ้นี่แน่นี่แน่ กล่องนี้ ทำไมเคลียร์ดันยังเปิดไม่ได้สินะ เอ้ยโอ๊ยโอ้ ไม่ใช่อย่างที่คิดนี่นะ ฮิวก่อนฮิวก่อนใจเย็นใจเย็น เดี๋ยววิ่งยาวเลย เปิดนี่ เปิดนี่ เอ๊ะทำไมตรงกลางไม่โผล่ อ๋อต้องเหยียบแล้ว ได้โปรดตัวอื่นๆไม่รู้ ถ้าเจ้าอยากจะจับใครแล้วก็จับข้าได้เลย เอ๋ เดี๋ยวข้าจำได้ว่าเคอรี่เคยแนะนำเขา พวกเขาคือราชาโลหิต พระราชาทหารพวกนี้กำลังแหกกฎเพื่อช่วยเหลือพวกเราและชาวแมว ถ้าไม่มีพวกเขาเราต้องแพ้และสูญเสียเสบียงและทองคำทั้งหมดให้แก่กองทัพเพื่อทำสงครามแน่ๆ เอ๋ ราชา ท่านบอกว่าพุ่มไม้ให้ท่าน ตามพวกเรามาเหรอพุ่มไม้นั่นจะต้องเป็นสายลับแน่ๆเลย เราต้องเปิดเผยตัวตนของพุ่มไม้นั้นให้ได้ฝ่าบาทได้โปรดไปพบข้าข้างนอกเถิด อะ <laughs> เสียงแห่งความไพเราะ กล่องนี้เก็บได้เลยใช่ไหม ขวานอัศวิน อึบ ปึ๊บฟิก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  จังหวะดี ปึ๊บปึ๊บไปยาวยาวยาว ปึ้ง เสื้อคลุมจอมเวทขาว ดันเจียนสำเร็จอ้อแสดงว่าเก็บของหมดแล้ว แป๊บออกมา อะไรอะไร อะไรอะไร ออกมาอ๋อเจ้าแมว เราจะพบกัน ที่นี่อีกครั้งฝ่าบาททั้งสองข้าจะมาพร้อมแผนโอ้ได้โปรดรับสิ่งนี้ไว้ หมวกเหล็กอัศวิน งั้น ตัดจบก่อน